สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ประชาธิปัตย์วงแตกหักหลังกันเอง เปิดศึกชิงพัทลุง จ่อส่งตระกูลธรรมเพชร เสียบ นิพิฏฐ์ฟาดยับเจอหักหน้า เชื่อคนพัทลุงไม่ยอมแน่ ตระกูลการเมืองกินรวบ ปิดทางลูกชาวบ้านเป็นสส จากกรณีที่มีข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์ โดยนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการหารือถึงการวางตัวผู้สมัครสสพัทลุงว่าในเขตหนึ่งจะส่งนางสาวสุพัชรีธรรมเพชรอดีตสสพัทลุงลง เขตสามส่งนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์สสพัทลุงลงในเขตเดิม ส่วนเขตสองพื้นที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติที่จะไม่ลงสมัครสสแล้วได้ปรึกษากับนางสาวสุพัชรีกับนายนฤทธิ์แล้วเห็นตรงกัน ว่าจะส่งนายนิติศักดิ์ธรรมเพชรลูกชายของนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.พัทลุงลงแทนโดยที่ไม่ได้หารือกับนายนิพิฏฐ์เจ้าของพื้นที่เดิม ซึ่งล่าสุดนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนิพิฏฐ์อินทรสมบัติโดยมีข้อความว่าการกลิ้งกรอกตลบตะแลงหักหลังคนอื่นมันไม่เป็นมงคลกับชีวิตอย่าทำเลยครับน้องทั้งสอง ผมอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์มา ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นสสแปดสมัย เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้สามสมัย ยาวนานที่สุดในประวัติของพรรค เป็นรัฐมนตรีหนึ่งครั้ง ถูกฟ้องเพราะออกมาปกป้องพรรค สิบสอง คดี ผมไม่อาจพูดได้ว่ารักพรรคมากกว่าใคร แต่พูดได้ว่าผมรักพรรคไม่น้อยกว่าใคร จะทำอะไรก็ให้เกียรติกันหน่อย หรือวันนี้ไม่รู้จักคำว่าให้เกียรติกันแล้ว ถ้าอย่างนั้นอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ เราเสียอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เสียกรจาติกวณิชไปแล้ว มันคุ้มหรือครับ กับการที่จะเสียต่อไปอีก ถ้าคุ้มก็ทำไปครับ อย่าเอาหมด อย่าสืบทอดทายาทอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เปิดทางให้ลูกชาวบ้านคนอื่นเป็นสสบ้าง ไม่งั้นจะพังกันทั้งพรรคทั้งนี้ในท้ายความเห็นดังกล่าวของนายนิพิฏฐ์ได้มีประชาชนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ขณะที่นายนิพิฏฐ์ได้เข้ามาตอบด้วยเช่นกัน โดยประชาชนได้ถามว่าท่านวางตัวใครเป็นผู้สมัครในเขตสองไหมครับ นายนิพิฏฐ์ได้ตอบกลับว่าคนในเขตที่สองที่เป็นคนหนุ่มมีความเหมาะสมไม่เกี่ยวข้องกับผมเลย ผมคิดว่าประชาชนไม่ต้องการให้สืบทอดอำนาจ การกินรวบหมด ชาวบ้านจะอึดอัด สุพัชรีธรรมเพชร สมัครสสเขตหนึ่งก็พอแล้ว แต่พอส่งน้องชายธรรมเพชรอีกคนมาลงเขตสองอีก ผมว่าพรรคทำเกินไป คนจะอึดอัด แล้วจะสั่งสอนบทเรียน อาจจะตกหมดทั้งสองเขต บางตระกูลเขาต้องการรุกคืบ จะกินรวบทั้งจังหวัด โดยอาจมองข้ามอดีตรัฐมนตรี อดีตสสแปดสมัย เข้าใจว่าบางคน เขาอาจจะมองว่าอดีตสสอาจเป็นช่วงขาลงไม่มีบารมีเหมือนเมื่อก่อนทำให้อีกฝ่ายเล่นเกมเชิงรุก บีบออกจากพรรค โดยนายนิพิฏฐ์ได้ตอบกลับว่าก็ลองดูครับ ผมว่าคนพัทลุงไม่เห็นด้วยกับตระกูลเดียว ลงเกือบทั้งจังหวัด ผมทำเพื่อคนพัทลุง แต่หากคนพัทลุงในเขตสองเห็นว่าไม่มีใครในเขตสองเป็นสสได้ ต้องเอาธรรมเพชรจากเขตหนึ่งมาเป็นสสในเขตสองอีก ก็แล้วแต่คนพัทลุงเลยครับ ปัญหาไม่ได้เกิดเฉพาะพัทลุง จังหวัดข้างๆ ก็ไม่หนีกัน นายนิพิฏฐ์ได้ตอบกลับว่าปัญหาบางจังหวัดไม่เหมือนกันครับ บางจังหวัดไม่มีคนลง ต้องเอาหน่วยกล้าตายลง ตอนผมเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ ผมรู้ปัญหานี้ดีครับ ทำไมประชาธิปัตย์ถึงมีสโลแกน ยามศึกเรารบ ยามสงบเรารบกันเองหรือครับ ผมเสียดายนะครับ นักนิติศาสตร์มือฉมัง นายนิพิฏฐ์ได้ตอบกลับว่าไม่ใช่รบกันครับ ลองอ่านอีกครั้งสิครับว่าปัญหาคืออะไร หากเห็นว่าไม่เหมาะสม เราคัดค้าน ก็ไม่ใช่การทะเลาะกัน คุณอาจแยกไม่ออกว่าอย่างไหนคือความเหมาะสม อย่างไหนไม่เหมาะสม ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กำลังอยู่ระหว่างออนทัวร์จังหวัดสตูลพัทลุง ตรัง โดยเมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา พรรคได้แจ้งข่าวผ่านไลน์กลุ่มสสภาคใต้ ให้มาร่วมรับประทานอาหารค่ำที่โรงแรมกับหัวหน้าพรรค โดยตอนหนึ่งนายนิพนธ์บุญญามณี รองหัวหน้าพรรคและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้หารือถึงการวางตัวผู้สมัครสสพัทลุง ว่าในเขตที่หนึ่งจะส่งนางสาวสุพัชรี ธรรมเพชร อดีตสสพัทลุงลง ส่วนเขตที่สามส่งนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ สสพัทลุง ลงในเขตเดิม ส่วนเขตที่สองพื้นที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ ที่จะไม่ลงสมัครสสแล้ว ได้ปรึกษานางสาวสุพัชรีกับนายนฤทธิ์แล้วเห็นตรงกัน ว่าจะส่งนายนิติศักดิ์ธรรมเพชร ลูกชายของนายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงแทน ทำให้นายนิพิฏฐ์พูดขึ้นมาในที่ประชุมว่าพรรคประชาธิปัตย์ ยุคนี้ไม่ถามสสเจ้าของเขตเก่าตามธรรมเนียมปฏิบัติก่อนหรือว่ามีคนที่จะส่งแทนหรือไม่ ทำไมจึงรวบรัดตัดตอน จนเป็นเหตุให้นายนิพิฏฐ์ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเป็นการตัดพ้อถึงการไม่ให้เกียรติและการสูญเสียนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายกรณ์จาติกวณิชไป ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่านายชวนหลีกภัยและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคได้โทรศัพท์ไปหานายนิพิฏฐ์เพื่อให้กำลังใจและสอบถามต้นสายปลายเหตุถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วและตามธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อสสเจ้าของพื้นที่เขตลุกจากตำแหน่งไปผู้บริหารภายในพรรคจะสอบถามเจ้าของพื้นที่เดิมว่ามีใครจะแนะนำหรือเล็งบุคคลใดไว้เพื่อไม่ให้ลงแทนตัวเองหรือไม่แต่สำหรับครั้งนี้กลับไม่มีการพูดคุยกับนายนิพิฏฐ์แต่อย่างใดเลย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นสืบทอดอำนาจเท่ากับกินรวบพรรคประชาธิปัตย์บริหารจัดการยังไงปล่อยให้ตระกูลเดียวผูกขาดมาตลอดประชาชนเบื่อกันแล้วเขาหันไปสนใจพรรคอื่นกันแล้วปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆผลลัพธ์ก็มีให้เห็นแล้วครั้งที่ผ่านมาประชาชนไม่เอาพรรคประชาธิปัตย์แล้ว ลูกชาวบ้านตาดำๆมีความรู้ความสามารถแต่ไม่ใช่ลูกตระกูลนักการเมืองไม่มีทางได้ลงหรอกครับผมอยู่สงขลาตอนนี้นายกเขาเอาไปหมดแล้วส่งลูกเมียจะเอาหมดทุกเขตผมจะลาออกไปอยู่พรรคกล้าของคุณกรณ์ดีกว่าให้โอกาสทุกคน ให้คุณอภิสิทธิ์มาตั้งพรรคใหม่ก็ดีนะครับชอบคุณอภิสิทธิ์ครับ ท่านครับทำไมไม่คุยกันในทีมบริหารพรรคก่อนครับ ไม่น่าจะคุยกับสื่อก่อนเลย แบบนี้ความศรัทธาในพรรคหมดแน่ครับอาจจะตกทุกเขต ไปรวมกันที่พรรคกล้าของคุณกรณ์เลยสิครับรอบนี้ไม่เอาแล้วประชาธิปัตย์ พรรคเก่าแก่แต่ความคิดล้าหลังเยอะอย่างกับไดโนเสาร์เลยออกเลยค่ะอย่าอยู่ให้เขาหยามเกียรติอีกเลยถึงคราวสิ้นชื่อประชาธิปัตย์กันแล้วไม่คิดว่าหัวหน้าพรรคจะมองข้ามและทำอะไรแบบนี้เลยเหลือเชื่อเหมือนกำลังบั่นทอนพรรคกันเอง ประชาธิปัตย์คิดจะเอาไม้สักมาทำฟืนจะเอาถั่วงอกทำเสาบ้านแล้วหรืออย่าทำให้เสียของรู้จักพรรคสหประชาไทยไหมครับประชาธิปัตย์เกิดมาก่อนและยังมีชีวิตอยู่เพราะมีหลัก คารวธรรมสามัคคีธรรมและปัญญาธรรมหากเสียดุลก็จบข่าวเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดมติชน และไทยรัฐขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ